อ่ะอย่างนี้นะคะ ก็สุดท้ายเนี่ยอยากจะให้พี่ๆทุกคนช่วยกันหนุนใจ หลายๆคนที่กำลัง เดินอยู่กลางภูเขา หรือว่าอยู่เนินภูเขา หรือกำลังจะขึ้นไปบนยอด มีอะไรเป็นเหมือนกำลังใจเหมือนคำหนุนใจอะค่ะ จากพี่สุเมธก่อนก็ได้
แล้วนะ
อืม
<laughs> ดีมากครับเดี๋ยวหลังๆต้องมาปรึกษาอีกหลายเรื่องเลยครับพี่
<laughs> รู้สึกเมามัน
นะ <laughs> ก็ก็ ก็ คิดว่าอย่างนี้นะครับแต่ที่เมื่อกี้นี้เราได้ฟังหลายๆคนได้พูดไปนะครับ ผมคิดว่าอย่างแรกที่เราต้องรู้ก่อนเนี่ยนะฮะก็คือว่า เราต้องรู้ตัวเราเองก่อนนะครับว่าเราเป็นใคร เราก็อาจจะเคยได้ยินว่ามีผู้รับใช้เต็มเวลา นะผมเคยได้ยินว่ามีผู้รับใช้เต็มเวลาผมก็ถามตัวเองอยู่เสมองั้นผมเป็นใครผมเป็นผู้รับใช้บางเวลามั้ง นะครับคือว่างก็มาทำให้แล้วกันนะครับแต่จริงๆอย่างที่อย่างที่พี่หวนบอกนะครับถูกต้องครับนะครับก็คือว่า เราเป็นเราเราเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาเราเป็นคริสเตียนเต็มเวลาเราไม่มีโลกสองใบพระคัมภีร์สามารถใช้ได้จริงตั้งแต่วันจันทร์ยันวันอาทิตย์ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นลูกแกะได้เฉพาะวันอาทิตย์วันจันทร์ต้องกลายเป็นหมาป่า นะครับไม่ใช่ จากชีวิตที่ผ่านมาผมพิสูจน์ได้ว่าพระคัมภีร์สามารถใช้ได้จริงในวันธรรมดาคุณใช้ได้แต่วันจันทร์ยันวันอาทิตย์ดังนั้นคุณจะเป็นคริสเตียนเต็มเวลานะครับ นะฮะแยกเป็นสองโลกไม่ได้ ประการที่สองก็คือว่า ถ้าคุณอยากจะมีผลกระทบต่อแวดวง นะครับผลกระทบต่อแวดวง แน่นอนครับ เราเป็นปุโรหิตหลวงนะครับเราคือมิชชันนารีที่คริสตจักรส่งไปประจำในแต่ละแวดวง ถ้าคุณคิดได้อย่างนี้หน้าที่ของคุณคือเปิดตัวให้กับแวดวงที่คุณอยู่ ต้องเปิดตัวนะครับไม่ใช่ไม่เปิดตัวต้องเปิดตัวให้คนในแวดวงของคุณอยู่รู้ว่าคุณเป็นคริสเตียนคุณมีหน้าที่เชื่อมต่อคนเหล่านั้นมาสู่พระคริสต์ คุณคือท่อพระพรเดียวที่ถูกส่งไปที่นั่นเพื่อเชื่อมท่อพระพรเหล่านั้น ไปยังคนที่อยู่ข้างรอบข้างของคุณเพื่อพระพรเหล่านั้นจะไปถึงคนเหล่านั้นและนำคนเหล่านั้นมารู้จักองค์พระเยซูคริสต์นะคุณต้องสร้าง infrastructure ไปนะครับ คุณยังต้องรู้ว่าการที่คุณจะไต่ขึ้นไปอยู่ใน ระดับบนของภูเขาได้แปลว่าคุณต้องมีอิทธิพลต่อคนอื่นคุณจะมีอิทธิพลต่อคนอื่นนอกจากจะ connect กับคนอื่นได้แล้วคุณยังจะต้องมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นะครับคุณจะต้องมีความเชี่ยวชาญนะครับว่าคุณเก่งเรื่องอะไรหาตัวตนให้เจอครับตอนที่เพิ่งจบใหม่ๆเยี่ยมมากเลยครับคุณได้ลองหลายๆเรื่อง นะนักเปียโนนะครับนักเปียโนที่มีของประทานมีพรสวรรค์ไม่มีทางรู้ว่าตัวเองมีของประทานหรือมีพรสวรรค์ในเรื่องนั้นจนกว่าเขาจะเคยลองเล่นเปียโน ดังนั้นแล้วนะครับ คุณต้องลองนะครับตอนนี้เพิ่งจบมาลองหลายๆอย่างแล้วดูว่าคุณเป็นใคร ถ้าคุณรู้ว่าพระเจ้าทรงสร้างคุณย่อมต้องมีวัตถุประสงค์เฉพาะสำหรับคุณ นะครับเฉพาะสำหรับคุณเลยหาให้เจอถ้าคุณหาเจอคุณจะเริ่มรู้ว่าการทรงเรียกคุณนั้นคืออะไรแล้วน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อตัวคุณคืออะไรความเชี่ยวชาญที่คุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะคุณพัฒนาจากจุดเด่นที่พระเจ้าสร้างคุณมาหลีกเลี่ยงจุดด้อยพัฒนาจุดด้อยไม่ค่อยมีประโยชน์คุณไม่ได้มีอายุยาวมาก นะครับจุดด้อยนั้นเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นคุณอยู่แล้ว นะครับ พระเจ้าไม่ได้สร้างซูเปอร์แมนที่เก่งทุกอย่างพระเจ้าสร้างคนที่เก่งไม่เหมือนกัน แปลว่าคุณต้องรู้ว่าคุณเป็นภาชนะชิ้นไหนคุณเป็นอวัยวะชิ้นไหน และเมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นอวัยวะชิ้นไหนจึงทำให้คุณพัฒนาความเชี่ยวชาญของคุณไปในทิศทางนั้นได้อย่างชัดเจน และเมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นอวัยวะชิ้นเดียวคุณจึงรู้ว่าถ้าคุณเป็นหัวใจหัวใจเต้นพงาบพงาบเดี่ยวๆได้ไหมครับ ไม่ได้แปลว่าเมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นอวัยวะชิ้นไหนแล้วคุณจะเกิดผลมากได้ก็ต่อเมื่อคุณรู้ว่าคุณจะต่อเชื่อมกับอวัยวะชิ้นไหน นะครับ หลายคนคริสเตียนมักจะคิดว่าเราคือพระกายเราคือร่างกายพระเยซูคริสต์ทรงเป็น ศีรษะจริงๆพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนอย่างนั้น นะครับเพราะถ้าเขียนอย่างนั้นแปลว่าถ้าเราเป็นร่างกายพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะแปลว่าผมอยู่โดดๆได้เพราะผมต่อตรงกับพระเยซูคริสต์แล้วนี่นะร่างกายจึงสมบูรณ์จึงอยู่โดดๆได้ นะแต่พระแต่ในพระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นอวัยวะต่อติดซึ่งกันและกันแปลว่าเราอยู่โดดๆไม่ได้เราต้องหาพี่น้องคนอื่นๆที่วันนี้เรารู้จักกันแล้วครับอย่าเพียงแค่แค่รู้จักกันแต่ต้องรู้ว่าใครเชี่ยวชาญใครเก่งเรื่องอะไรแล้วต่อเชื่อมกันนะครับในการรับใช้พระเจ้าร่วมกัน ดังนั้นการเป็นปุโรหิตหลวงไม่ใช่ว่าส่งคุณไปในถิ่นถิ่นหนึ่งแล้วคุณก็ฉายเดี่ยวตรงนั้นเปล่าเลยพระองค์ทรงส่งคุณไปที่นั่นคุณทำงานส่วนที่คุณทำได้ขณะเดียวกันคุณต้องทำงานเป็นครอบครัวใหญ่ นะครับคุณต้องต่อเชื่อมกับอวัยวะชิ้นอื่นว่าใครเก่งอะไรมาช่วยกันใครเก่งอะไรในแวดวงนั้นมาช่วยกันเสริมกันคุณถึงจะเกิดผลมากได้เพราะคุณอยู่โดดๆไม่ได้มันไม่ง่ายหรอกครับที่คุณจะต่อเชื่อมคนอื่นเพราะทำคนเดียวสะดวกดี ทำคนเดียวสะดวกดีง่ายดี นะครับพระเยซูถึงบอกว่าเราให้บัญญัติใหม่แก่เจ้าจงรักซึ่งกันและกันเพราะมันไม่ง่ายที่คุณจะทำงานร่วมกันมันทะเลาะกันตลอดเวลานะครับจึงต้องรักซึ่งกันและกันคุณถึงจะต่อเชื่อมกัน นะครับแล้วคุณถึงจะก้าวสู่ความมีอิทธิพลในแวดวงนั้นสรุปก็คือว่าถ้าคุณจะมีอิทธิพลในแวดวงนั้นคุณมีหน้าที่ connect กับผู้คนที่อยู่ในแวดวงของคุณ connect มาสู่พระคริสต์คุณจะมีอิทธิพลในแวดวงนั้นได้ต่อเมื่อคุณได้หาตัวตนเจอว่าคุณเชี่ยวชาญและคุณเป็นอวัยวะชิ้นไหนคุณจะมีอิทธิพลกับคนอื่นได้และเกิดผลมากได้เมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องต่อเชื่อมกับใครแปลว่าคุณต้องรู้จักคริสเตียนให้มากเข้าไว้ นะครับและคุณจะมีอิทธิพลต่อคนอื่นได้เมื่อคุณรู้ว่าคุณมีชีวิตเป็นคริสเตียนเต็มเวลาตั้งแต่วันจันทร์ยันวันอาทิตย์ครับ
ขอเสียงปรบมือ
อ๋อครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้มข้นมาก
ซึ้งมาก
เจ้มจนนะ พี่จิรัตน์ด้วยนะ
ครับ
ลืมคำถามยังคะ
ไม่ไม่ลืมฮะไม่ลืม
ยัง
จริงๆก็ ก็เห็นด้วยเอาเป็นว่าเห็นด้วยกับพี่สุเมธทั้งหมดเลยนะฮะโดยเฉพาะโดยเฉพาะ
ขอบคุณครับพี่
ก๊อปก๊อปมานั่นเอง
โดยเฉพาะเรื่องของการที่เราจะหาความเป็นเฉพาะเจาะจงของเราให้ถูกให้ให้ได้นะฮะเพราะว่าตอนที่เราเราพูดคุยเรื่องภูเขาเจ็ดลูกในในในค่ายเนี่ยเราเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะในในคริสเตียนคริสเตียนที่เพิ่งจบใหม่ในวัยเริ่มต้นการทำงานเนี่ยเราย้ายภูเขากันบ่อยมากเราเดินวนเวียนกันอยู่แต่ที่ราบเนี่ยแล้วเราก็ไม่สามารถขึ้นไปในจุดที่มันมันมีผลกระทบหรือมี
ครับ
impact ได้สักทีเราเป็นเหมือนเป็ดเหมือนที่พี่สุเมธบอกอันนี้ผมเห็นด้วยจริงๆนะฮะแล้วก็อย่างที่สองขอดึงจากพี่หวนมาแล้วกันนะครับ
แกสรุปของทุกคนอีกทีหนึ่ง
นักวิจัยนักวิจัย
นักวิจัยสมเป็นนักวิจัย
ต้องต้องทบทวนวรรณกรรมต้องอ้างอิงจากที่อื่น
แกต่อยอดแกต่อยอด
ก็ของของพี่หวนนี่ผมผมชอบตรงที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่ใช่คนที่จะกำหนดกำหนดทิศทางหรือชีวิตของเราแต่ว่าต้องจับกระแสพระเจ้าให้ได้จริงๆพระเจ้ามีทิศทางมีกระแสที่ชัดเจนแล้วเรารอให้เราเนี่ย ตอบสนองตรงนั้นแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราเรารู้ตัวหรือเปล่าเราเป็นปุโรหิตหลวงปุโรหิตหลวงอย่างที่ในค่ายเราเรารู้เราคุยกันแล้วใช่ไหมฮะเรามีสิทธิอย่างหนึ่งคือการที่เราสามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ตลอดเวลาสิ่งนี้ไม่เหมือนกับมหาปุโรหิตในยุคสมัยเดิมที่เข้าเฝ้าได้แค่ปีละครั้งและแค่คนเดียวเราเข้าเฝ้าได้พระเจ้าได้ตลอดเวลาถ้าเราสามารถที่เข้าเฝ้าพระเจ้าได้ตลอดเวลาพระเจ้าจะปิดซ่อนทิศทางในชีวิตของเราเหรอครับผมว่าไม่ใช่ฮะพระเจ้ามีกระแสที่ใช้ศัพท์พี่เหวินฮะพระเจ้ามีกระแสที่พร้อมที่จะบอกเราแล้วนี่กระแสนี้กระแสนี้เราจะตอบสนองยังไงแล้วก็ผมเชื่อว่าเวลาพระเจ้าเปิดทางให้แล้วเนี่ยมันเป็นทางที่แบบชัดเจนตรงสูงขึ้นทางเดียวพระองค์บอกแล้วจะให้เราเป็นหัวไม่ใช่หางใช่ไหมฮะแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นเป็นมนุษย์เนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องสวมหมวกถ้าในในเรื่องของภูเขาเจ็ดลูกขอใช้คำนี้นะฮะมันมีคำว่าเวลาเราจะขึ้นไปเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องขึ้นไปด้วยหัวใจที่เป็น Kingdom Mind ฮะคือไม่ได้ขึ้นไปด้วยตัวเองไม่ได้ขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปเพื่อให้คนเห็นตะเกียงแต่ขึ้นไปให้เห็นแสงสว่างที่ออกจากตะเกียงคือขึ้นไปเพื่อที่ให้ให้คนให้ขึ้นไปเพื่ออาณาจักรพระเจ้าไม่ได้ขึ้นไปเพื่อให้คนเห็นเราเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราขึ้นไปว่าเพื่อจะให้คนเห็นเห็นเราเนี่ยผมว่าเรามีโอกาสที่จะตกลงมาสูงเราก็จะวนเวียนอยู่เราก็ต้องดูว่าเราจะขึ้นเขาลูกไหนต่อดีเอ๊ะแล้วเราจะกระแสลูกไหนมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยฮะผมคิดว่าถ้าสรุปจากจากจากพี่หมิงคือเราต้องหาตัวเองให้เจอแล้วก็จากพี่เหวินคือเราเราเราต้องหากระแสพระเจ้าให้เจอแล้วของผมเพิ่มเติมขึ้นไปคือว่าเรา ต้องมี Kingdom Mind ในการขึ้นไปตรงนั้นพระเจ้าพร้อมจะส่งเราขึ้นไปอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ก็
พี่เวิร์น
<laughs> สุดท้ายค่ะพี่เหวินค่ะ
ก็ เอ่ออยากจะอ่านฮีบรูนะครับบทที่เก้าให้ฟังนะครับ เอ่อ ในใน context ของฮีบรูเนี่ยพูดถึงเรื่องปุโรหิตเรื่องพระเยซูเป็นปุโรหิตนะครับแล้วก็เรื่องการถวายเครื่องบูชาข้อข้อสิบสี่พูดว่าอย่างนี้นะครับบทเก้าข้อสิบสี่แล้วยิ่งกว่านั้นสักเพียงใดพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ผู้ถวายพระองค์เองปราศจากตำหนิแด่พระเจ้าโดยทางพระวิญญาณนิรันดร์ ย่อมชำระจิตสำนึกของเรา จากการกระทำอันไปสู่ความตายเพื่อเราจะได้รับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ความหมายนี้มันทีเด็ดนะครับเล่าให้ฟังนะครับ ชำระจิตสำนึกของเราจากการกระทำอันนำไปสู่ความตายรู้ไหมครับว่าการกระทำอันนำไปสู่ความตายในท้องเรื่องนี้คืออะไร เด็กนคทน่าจะตอบได้นะครับเพราะว่าเก่งพระคัมภีร์ คืออะไรรู้ไหมครับไม่ใช่การทำชั่วนะครับ การกระทำอันนำไปสู่ความตายคือการถวายเครื่องบูชาแบบผิดๆคือการถวายเครื่องบูชาแบบ แบบพระคัมภีร์เดิมในอพยพในเลวีนิติ อธิบายให้ฟังอย่างนี้ เมื่อพระเยซูเสด็จมาเนี่ยพระเจ้าบอกว่าพระเยซูบอกว่า ให้เราเอ่อ ให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นเครื่องบูชาถูกไหมครับ ในพระคัมภีร์ของ โรมสิบสองบอกว่า ให้เราถวายตัวของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ นะครับอันเป็นการนมัสการพระเจ้าการนมัสการพระเจ้ามันง่ายแค่นี้เองก็คือว่าเมื่อเราถวายเครื่องบูชาเป็นตัวเราทีนี้ในนี้เนี่ยเขาบอกว่าการกระทำอันนำไปสู่ความตายคือการถวายเครื่องบูชาแบบผิดๆคือหมายความว่าการที่เราคิดว่าเราไปโบสถ์แล้วมันจะ holy การที่เราถวายทรัพย์มันจะ holy การที่เราไปศึกษาพระคัมภีร์มันจะ holy วันหนึ่งเมื่อพระเยซูกลับมาเราจะรู้นะครับว่าความจริงคืออะไรศาสนพิธีเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เรารอดได้ นะครับแต่ในนี้บอกว่าอะไรรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนพระเจ้าผู้ทรงพระชนพระองค์ไม่ได้เป็นพระคัมภีร์เป็นตัวหนังสือนะครับแน่นอนพระพระเจ้าตรัสผ่านพระคัมภีร์แต่ว่าถ้าเราแสวงหาพระเจ้าผู้ทรงพระชนเนี่ยมันมากยิ่งกว่าคำว่าพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเลยว่าต้องอ่านพระคัมภีร์ไหมมันต้องอ่านแน่ๆอยู่แล้วแต่ว่ามากยิ่งกว่านั้นน่ะ ผมผมผมคิดว่าในการที่เราจะเป็นอะไรนะคำถามคืออะไรปุโรหิตหลวงใช่ไหมครับรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาเนี่ย คือผมจะบอกว่ามันไม่สำคัญว่าเราทำอะไรหรือว่าเราจะย้ายภูเขากี่ทีหรือว่าเราจะเจอทุกคนนะผมเชื่อว่าทุกคนมีความกลัวอย่างหนึ่งคือว่าจะตกงานหรือวันหนึ่งจะตกงานหรือว่าจะต้องถูกย้ายงานหรือกลัวว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะเรียกมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาหรือว่าอะไรแบบนี้ตรงนี้มันเป็นมันเป็นความคิดที่ ที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องนะผมใช้คำอย่างนี้แล้วกัน คือเมื่อเราเอาพระทัยพระเจ้ามาใส่เรา ยกตัวอย่างง่ายๆเรามีปัญหากับการประกาศเพราะอะไร เพราะว่าตัวเราเองมีปัญหาถูกไหมครับ เรามีปัญหากับการประกาศกับคนอื่นเพราะชีวิตเรามีปัญหา แน่นอนเลย อันอันนี้คือผมผมฟันธงเลยว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะว่าเราอายที่จะประกาศเราไม่รู้สึกว่าการเป็นคริสเตียนเราภูมิใจกับมัน เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าผมไม่ต้องบอกเลยว่าเราต้องไปประกาศยังไงวิธีการโฟลอการประกาศแบบด้วยพระวจนะง่ายๆและการอธิษฐานด้วยความเชื่ออะไรอย่างนี้นะผมบอกอย่างแรกเลยว่า ถ้าเราเอาหัวใจพระเจ้ามาใส่เรานะครับวันหนึ่งเราจะมองคนไทยด้วยความสงสารวันหนึ่งจะมองคนไทยแบบ ผมเชื่อว่าสตาฟนคท มีน้ำพระทัยของพระเจ้าที่อยู่ในตัวเราเขาทุ่มเทเขาเสียสละเวลามามันไม่ใช่คำว่าเสียสละแล้วกันเขามี ลองคิดดูสิครับว่าทำไม อะไรเป็นเหตุให้คนพวกนี้เขาพยายามขึ้นไปบนภูเขา ของศาสนา เพราะเขามีหัวใจที่สงสารคนไทยผมเชื่ออย่างนั้นนั่นคือหัวใจของพระเจ้าถ้าเรายังไม่มีหัวใจแบบนั้นน่ะ เราลองแสวงหาหัวใจของพระเจ้าแล้วก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำสิ่งเหล่านั้นมาใส่ในชีวิตของเราแล้วชีวิตของเราจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนจากมันกลับทางนะครับจงรับการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่าพยายามเปลี่ยนแปลง โอเคครับ
โอเคก็ขอบคุณทั้งสามท่านมากนะคะก็จอยเชื่อว่า จากวันนี้ที่เราฟังเนี่ย ถ้าเรา ลองใคร่ครวญและคิดจริงๆแล้วจอย จอยเห็นด้วยกับทั้งสามท่านนะคะแล้วก็จอยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆเราพูดกันหลายครั้งว่าเราเป็นปุโรหิตหลวงเราอ่านพระคัมภีร์พระคัมภีร์พูดกับเรามากมายแต่ลองลอง ลองฟังจากสามท่านวันนี้แล้วลองกลับไปนั่งใคร่ครวญดูว่าเราเป็นปุโรหิตหลวงจริงๆหรือเปล่า พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในเรา และเราเป็นปุโรหิตหลวงที่ออกไปทำการของพระองค์อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะคือจอยคิดว่าเราจอยจะไม่อยากสรุปเพราะว่าจอยเชื่อว่าพระเจ้าตรัสกับเราแต่ละคนแน่นอนในวันนี้จะมากหรือน้อยอาจจะต้องขึ้นอยู่กับเราเหมือนอย่างที่พี่หวนบอกก็คือเราจะต้องเป็นคนเลือกว่าจะฟังพระเจ้าแล้วดำเนินตามอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าเราจะปล่อยวันนี้ไปออกไปแล้วก็เฉยๆวันนี้เหมือนมามีตติ้งธรรมดา ก็เป็นเป็นช้อยที่เราจะเลือกเอาค่ะ
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคนิดนึง คือ วันนี้เราจะคิดว่าเราอยู่ตีนเขาหรือกลางเขาเราพยายามจะมุ่งขึ้นไปถูกไหมครับแต่ว่าเราต้องมุ่งด้วยจุดประสงค์ที่ถูกนะครับแล้วก็ถ้าสมมติเรามุ่งขึ้นไปวันนี้เรากลับไปโอ้โหร้อนรนมากเลยบอกโอ้โหต่อไปนี้จะตั้งใจทำงานถวายสิบลดจะแบบสัตย์ซื่อจะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้จะตัดไม้มาสร้างพระวิหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพรุ่งนี้เราผิดหวังมาลืนอ้าวถ้าเกิดผิดหวังทำไงเกิดพระเจ้าไม่ให้อย่างที่เราเราต้องการน่ะผมผมถึงบอกว่าถ้าเกิดเราจะเริ่มต้นเนี่ยเราจะมุ่งขึ้นไปอ่ะเราต้องมุ่งขึ้นไปด้วยด้วยจุดประสงค์ที่ถูกต้องนะครับ
อืม อืม อืมใช่ใช่ อืม ใช่ค่ะก็คือต้องหาน้ำพระทัยพระเจ้าก่อนว่าพระเจ้าพระเจ้ามีน้ำพระทัยยังไงในชีวิตของเรานะคะ
ถูกต้องครับ ครับ
โอเค
แล้วก็อีกอย่างนึงครับ <laughs> คือมันมีภูเขาหลายอย่างที่มันดูสวยหรูอะแต่มันจริงๆมันควรจะมีภูเขาภารโรงด้วยอะไม่ไม่มันไม่มีภารโรงแล้วโบสถ์จะสะอาดได้ยังไงคือมันมีหลายหน้าที่ที่เราทำมันอาจจะเล็กๆน้อยๆในมิติหนึ่งเนี่ยอันนี้ไม่รู้แหกคำสอนหรือเปล่านะเราอาจจะอยู่บนบน
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่รู้
ผมสมมติในในภูเขาของของเนี่ยผมอาจจะเป็นเอาคนอื่นว่าเป็นยอดแล้วกันแต่ในภูเขาโบสถ์นะผมอาจจะเป็นภารโรงก็ได้หรืออะไรก็ได้คือให้เรายอมทำการต่ำให้เรามีความถ่อมด้วยนะครับ
อืม อืม อืมค่ะ อืม
อ่า
<laughs> ใช่ปุโรหิตหลวงไม่ได้ไม่ได้หมายความว่า
ดูเดือด
ใช่ต้องสูงเท่านั้นอืม
คือณตอนนี้เราอาจจะพูดในที่ทำงานในที่ทำงานการเป็นปุโรหิตหลวงของเราให้เราส่งอิทธิพลออกฤทธิ์เหมือนในค่ายเราพูดเสมอว่าให้เราออกฤทธิ์ในชีวิตของคนอื่นให้เราจับกระแสพระเจ้าให้ได้แล้วให้เราออกฤทธิ์อะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดในอยู่ตำแหน่งอื่นๆเราก็ต้องรู้ว่าสถานะตอนนี้เราเป็นปุโรหิตแบบไหน ก็จากที่ฟังแล้วเราก็คิดว่าน่าจะลองกลับไปใคร่ครวญ เนาะ